กองทัพไทยเป็นหนึ่งในกองทัพที่ได้รับความสนใจอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนสงสัยว่ากองทัพไทยแข็งแกร่งที่สุดในเอเชียหรือไม่ คำถามนี้น่าสนใจเพราะเกี่ยวข้องกับทั้งประวัติศาสตร์ งบประมาณการฝึกฝนรวมไปถึงยุทโธปกรณ์และบทบาทของกองทัพไทยในภูมิภาค เมื่อเราพูดถึงกองทัพไทยสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนคือประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มุ่งเน้นการขยายอิทธิพลทางทหารแบบชาติมหาอำนาจ เช่นจีนหรืออินเดียแต่กองทัพไทยเน้นการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ การปกป้องอธิปไตยและการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยต่างจากประเทศที่มีกองทัพระดับมหาอำนาจ จากการจัดอันดับกองทัพทั่วโลกโดยเว็บไซต์ Global Firepower ในปี 2025 กองทัพไทยถูกจัดอยู่ประมาณอันดับที่ 27-30 ของโลกซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีในระดับประเทศกำลังพัฒนา แต่ยังไม่ติดกลุ่มผู้นำของเอเชีย เนื่องจากกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียได้แก่กองทัพจีน กองทัพอินเดีย กองทัพญี่ปุ่น และกองทัพเกาหลีใต้ประเทศเหล่านี้มีงบประมาณด้านกลาโหมสูงกว่าประเทศไทยหลายเท่า มีเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยและมีกำลังพลที่ผ่านการฝึกฝนเข้มข้นพร้อมใช้งานในสงครามขนาดใหญ่ ขณะที่กองทัพไทยยังคงพัฒนาและปรับปรุงยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่ถึงขั้นเทียบเท่ากับประเทศเหล่านั้น แม้ว่าไทยจะไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของเอเชีย แต่กองทัพไทยก็ยังถือว่ามีความแข็งแกร่งในระดับภูมิภาคอาเซียน ด้วยกำลังพลประจำการกว่า 300,000 ถึง 400,000 นายและกำลังสำรองอีกหลายแสนคนกองทัพไทยมีประสบการณ์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการแก้ไขปัญหาความไม่สงบภายในประเทศ เช่นในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ เช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวและภัยพิบัติทางธรรมชาตินอกจากนี้ยังเข้าร่วมภารกิจด้านมนุษยธรรมและการรักษาสันติภาพในหลายประเทศภายใต้การสนับสนุนขององค์การสหประชาชาติ ในด้านงบประมาณทางทหารประเทศไทยใช้งบประมาณกลาโหมประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งเมื่อเทียบกับประเทศขนาดใหญ่เช่นจีนที่ใช้งบประมาณมากกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์หรืออินเดียที่ใช้มากกว่า 70,000 ล้านดอลลาร์จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างมหาศาล งบประมาณที่จำกัดนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กองทัพไทยยังไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยเทียบเท่ากองทัพมหาอำนาจในเอเชียได้อย่างไรก็ตามไทยยังคงจัดหายุทโธปกรณ์จากหลายประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกาจีนยูเครนและเกาหลีใต้เพื่อตอบสนองความต้องการในการเสริมกำลังรบ โดยเฉพาะในด้านยานเกราะรถถังเครื่องบินรบและเรือรบ กองทัพไทยมีทั้งจุดแข็งและจุดที่ต้องพัฒนา จุดแข็งของกองทัพไทยคือความชำนาญในพื้นที่ภูมิประเทศเขตร้อนและป่าเขา ซึ่งเหมาะสมกับลักษณะการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังพลของไทยมีความคุ้นเคยกับการรบในพื้นที่ที่มีภูมิประเทศซับซ้อน อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นในการรับมือกับวิกฤตฉุกเฉินที่ไม่ใช่เพียงแค่การสู้รบ เช่นภารกิจบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัยพิบัติ ส่วนจุดที่ยังต้องพัฒนาคือเทคโนโลยีการสื่อสาร ระบบป้องกันทางอากาศและอาวุธที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบเชิงยุทธศาสตร์ ในด้านประวัติศาสตร์กองทัพไทยมีบทบาทในการรักษาเอกราชของชาติในอดีต ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก กองทัพไทยมีการปรับปรุงและพัฒนาตามยุคสมัย เพื่อให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ในปัจจุบันบทบาทของกองทัพไทยเน้นไปที่การปกป้องอธิปไตยและสนับสนุนเสถียรภาพภายในประเทศมากกว่าการเตรียมตัวสำหรับสงครามใหญ่ระดับภูมิภาคหรือระหว่างประเทศ จากข้อมูลทั้งหมดนี้สามารถสรุปได้ว่ากองทัพไทยไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย แต่ก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่มีความสำคัญและแข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชน รวมถึงมีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตหากมีการสนับสนุนงบประมาณและเทคโนโลยีมากขึ้น การจะก้าวไปสู่ระดับแถวหน้าของเอเชียยังต้องใช้เวลาและการลงทุนมหาศาล แต่ความสามารถในการปรับตัวและประสบการณ์ที่กองทัพไทยมีอยู่แล้วทำให้ยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามในภูมิภาคนี้